I like you just a little too much แต่ไม่รู้เธอรู้บ้างมั้ยนะ Every meme I send is just code for I care หรือมีแค่เราที่แปลมันเป็นแบบนั้นล่ะอยากรู้จริง ๆ นะว่าเราคิดตรงกันมั้ย หรือฉันแค่หลงอยู่ในมีมแมวโซนคนเดียว Every morning just a meme and a hi เธอไม่เคยลืมส่งแมวกลับมาให้แมวส้มแมวเทาแมวขาวตัวกลมต่ำเหมือนแมวพวกนี้รู้ว่าเรากำลังเริ่มจะ fall for someone. Some memes are too cute to scroll by บางรูปฉันอยากจกพุงให้ได้ บางรูปทำเอาหัวเราะจนน้ำตาไหล but somehow they all make me think out line. Like you just a little too much แต่ไม่รู้เธอรู้บ้างมั้ยนะ Every meme I send is just code for I care หรือมีแค่เราที่แปลมันเป็นแบบนั้นล่ะ อยากรู้จริง ๆ นะว่าเราคิดตรงกันมั้ย หรือฉันแค่หลงอยู่ในมีมแมวโซนคนเดียว Sometimes I wonder, what if it changes If I เผลอใจออกไปตรงต้องใจยังได้แมวขาวหน้าเออเออ that right หรือจะกลายเป็นความเงียบที่ฉันไม่อยากได้เลย It's been months, still feels like day one ทุก meme ที่เธอส่งให้ฉัน so smile แต่ลึกๆก็เริ่มอยากรู้เธอแปลแบบไหน 'Cause maybe it's time to break out of this line. Like you just a little too much แต่ไม่รู้เธอรู้บ้างมั้ยนะ Every meme I send is just code for I care หรือมีแค่เราที่แปลมันเป็นแบบนั้นล่ะ อยากรู้จริง ๆ นะว่าเราคิดตรงกันมั้ย หรือฉันแค่หลงอยู่ในมีมแมวโซนคนเดียว
ไม่ได้จะจีบหรอก just sending cat memes แมวเป็นนางงคนฟูฟู with weird screams เลิกเองทุกตัวนะ ไม่ได้สุ่มจากกลุ่ม เพราะเธอน่ารักจนฉันอยากยอแบบแกล้งกันหนึ่งหนุ่มหนึ่งแมวหนึ่งลุ้น วันนั้นที่เธอแท็กฉันใน story แค่ขึ้นชื่อก็ blurry ใจมัน float แบบ no warning ตั้งแต่นั้น timeline ก็ full of แมว meme แต่จริงๆก็เธอนั่นแหละที่อยู่ในแชทเรา everyday meme
บางมีมีมกวนบางมีมีมเงางาบางมีมทำเอาคิดเยอะจนใจเรากลับบ้านไม่ถูก ส่งไปเล่นเด้งก็จริงแต่ใจมันไปไกลกว่าแค่น่ารัก ไม่ใช่แค่นั้นแล้วล่ะ Maybe มีมนี้ก็คือ love note ที่กล้าส่งที่สุดแล้ว I like you just a little too much แต่ไม่รู้เธอรู้บ้างมั้ยนะ Every meme I send is just code for I care หรือมีแค่เราที่แปลมันเป็นแบบนั้นล่ะ อยากรู้จริง ๆ นะว่าเราคิดตรงกันมั้ย หรือฉันแค่หลงอยู่ในมีมแมวโซนคนเดียว Tonight I'll just send one more meme แมววัวหน้าเวอร์แบบที่เธอเคยยิ้ม ถ้าเธอเปิดดูแล้วเผลอยิ้มให้มัน Maybe that's enough for now.